เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลุ่มเราจะมานำเสนอเรื่องปัญหาทางเดินเท้าภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ แรงบันดาลใจในการแก้ไขปัญหาทางเดินเท้านะคะ เกิดจากการใช้ชีวิตประจำวันในการเดินไปเรียนตามตึกต่างๆ ซึ่งปัญหาที่พบบ่อยมักจะเป็นพื้นที่ไม่สม่ำเสมอกันทำให้สะดุด และบริเวณแถวๆพหลโยธินก็จะมีสายไฟที่ไม่เป็นระเบียบ ส่วนในช่วงหัวค่ำนะคะ ก็จะมีแสงสว่างไม่เพียงพอค่ะ Design Thinking แบ่งเป็น 5 ขั้น อย่างแรก Empathize Empathize ทางเราได้มีการกำหนดคำถาม เพื่อใช้ในการสัมภาษณ์ยกตัวอย่างเช่น รถไม่ชะลอให้คนข้ามทางม้าลาย พื้นทางเดินมีความไม่สม่ำเสมอกัน ฝาท่อเกิดการชำรุด ในตอนกลางคืนมีแสงสว่างไม่เพียงพอ มีรถวิ่งบนทางเดินเท้า มีขยะมูลฝอย ในช่วงฝนตก ท่อระบายน้ำระบายน้ำไม่สะดวก 2. Define จากที่เราเก็บข้อมูลจากผู้ถูกสัมภาษณ์ ปัญหาที่พบมากที่สุดคือปัญหาพื้นไม่สม่ำเสมอ และสายไฟไม่เป็นระเบียบ 3. ไอเดีย เป็นการระดมความคิดของคนในกลุ่ม โดยแบ่งออกเป็น Success Popular และ Innovation Success คือเราควรมีป้ายติดในการแจ้งเตือน Popular คือควรมีเครื่องตรวจจับในขณะที่มีรถวิ่งบนเส้นทางเดินเท้า มีการถ่ายรูปป้ายทะเบียน และการเก็บค่าธรรมเนียม Innovation เสาไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ และ PaveGen
4. Prototype ได้แก่ 1. ปรับปรุงทางเดินให้เรียบสม่ำเสมอ 2. ติดป้ายเตือนเพื่อให้ระวังก่อนและในขณะที่กำลังปรับปรุงให้แล้วเสร็จ 3. จัดทำเพเวเกน เพเวเกนดัดแปลงมาจากแนวคิดที่ได้รับความนิยมด้านนวัตกรรมสูงสุด คือ เสาไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ เพเวเกนเป็นระบบเทคโนโลยีที่สร้างพลังงานด้วยการเดินเท้า หลักการคือ เมื่อเดินเหยียบบนแผ่นเพเวเกน พลังงานจลน์จากการเคลื่อนที่จะถูกแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้า โดยเราจะพัฒนาให้สามารถเก็บพลังงานไว้ในแบตเตอรี่ และใช้เป็นไฟฟ้าส่องสว่างตามทางเดินในตอนกลางคืน เราจะติดตั้งแผ่นเพเวเกนไว้ในระยะใกล้เสาไฟฟ้า เพื่อที่จะได้ดึงพลังงานไปใช้ได้สะดวก แผ่นเพเวเกนจะผลิตมาจากวัสดุรีไซเคิลที่กันน้ำและคงทนต่อการใช้งานกลางแจ้งค่ะ ข้อเสนอแนะจากการที่ผู้ถูกสัมภาษณ์นะคะ คือ ตรงตึกวิศวะแถวๆร้านเครื่องเขียน จะมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่เยอะมาก ซึ่งค่อนข้างจะกีดขวางทางเดิน เลยแนะนำว่าอาจจะให้มีการจัดหาที่จอดมอเตอร์ไซค์ใหม่ค่ะ 5. Test ผลตอบรับที่ได้จากการนำเสนอการจัดทำเพเวเกน 1. นิสิตพอใจกับทางเดินแบบเพเวเกน เพราะจะได้ไม่เดินสะดุดสายไฟ 2. การเกิดอุบัติเหตุต่างๆบนทางเท้าลดลง 3. มีแสงไฟส่องสว่างเพียงพอ ในขณะที่ค่าไฟของมหาวิทยาลัยลดลง เนื่องจากเพเวเกนสร้างพลังงานจากการเดินเท้า ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้ผู้คนหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้นค่ะ กลุ่มของเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ